สวัสดีครับ ผมนายจักริดกองรำนะครับ เป็นพนักงานในโครงการ u2t มหาวิทยาลัยสู่ตำบลนะครับ โดยวันนี้ ผมจะมาสำรวจข้อมูลพื้นฐานในเขตตำบลสนวน อำเภอห้วยราช จังหวัดบุรีรัมย์ครับ โดยจะสำรวจข้อมูลเกี่ยวกับ ที่ท่องเที่ยว ที่พักในชุมชนนะครับ และก็อาหาร ในชุมชน แล้วก็จะมี ข้อมูลเกษตรกรในท้องท้องถิ่นนะครับ และ สัตว์ในท้องถิ่นต่างๆ แล้วยังแล้วก็ยังมีข้อมูลเกี่ยวกับแหล่งน้ำในในตำบลสนวนนะครับ และก็จะนำข้อมูลทั้งหมดนี้นะครับ มาบันทึกลงในข้อมูล ที ซี ดี นะครับ